พาเพื่อนๆมาชมรถไฟยามมื้อคืนจ้าเพื่อนๆ ขบวนนี้จักมาแต่ไสเด้อนี่ ถ้าเบิ่งไปพร้อมกันเลยจ้า ตอนนี้นั่งอยู่ที่สถานีห้วยเกิ้งจ้า พอดีมารอพ่อบ้านเนาะจ้าเนาะ พ่อบ้านเอารถไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาจ้า ไปตั้งแต่มื้อเช้าเจ็ดโมงเช้าจ้าพี่น้อง พอดีไปกับเถ้าแก่เพิ่นแล้วเถ้าแก่เพิ่นก็ไปตีกอล์ฟต่อที่เขาใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นเต็นท์รถของเพื่อนเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เลย ไปต่อกับเพื่อนเพิ่นแล้วก็ให้ลูกน้องกลับมาเอง สาวไทบ้านก็เลยบอกว่า เวลารถที่กลับมาจากนครราชสีมาก็คือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเนาะจ้ะเนาะ ออกจากหัวรถไฟนะคะ ก็แล้วแต่สิสะดวกไปขึ้นตรงใดจ้า มันเป็นรถดีเซลรางธรรมดานะคะ ที่มาจังหวัดอุดรธานีเนาะ รถเพิ่นคือแล่นช้าแท้บ่แม่นเพิ่นขนสินค้าบ่ ขนสินค้า มาจากที่ไหนน้อนี่เนาะ อืม รถเพิ่นทรงหนักจ้า สงสัยเพิ่นคือสิบรรทุกของหนักอยู่ล่ะจ้า อยู่ในกล่อง โอ้ มาแต่จีนพู้นเดะนี่
โอเคได้
เนี่ย มาจากไชน่าเนี่ย เขาเรียกว่าตู้คอนเทนเนอร์นะลูกนะ แบบนี้นะ เนี่ย ไชน่า เรลเวย์
แล้วเขาไม่เบรก
ไม่เบรก แต่ว่ารถเขาวิ่งได้ช้านะลูกนะ เพราะว่ามันเป็นตู้ส่งสินค้าไม่รู้ว่าเขาส่งอะไร เขาก็จะจอดตรงนี้แหละ เพื่อให้รถไฟหลบกัน เข้าใจไหม เนี่ย อ่านว่าจั่งใดวะ
แม่สีแดงจะเป็นตู้หนอของเราไม่ใช่ตู้หนอ
ผู้ใดอ่านออกจ้ะพี่น้อง China Railway บ่ หรือว่า Run Runway ไม่ได้นะ Run มันต้องเป็นตัว U
จะมาแล้ว
กับตัว N อันนี้มันต้องเป็น
วิ่งมาแล้ว
Railway บ่ นี่แหละ รถไฟจอดแล้ว
แม่อีกมาแล้วเนี่ยเห็น
ใช่ อันนั้นแหละรถมาจากโคราช สองทุ่มแปดนาทีมาถึงที่สถานีห้วยเกิ้ง แต่ว่ารถมาช้า นี่ รถไฟก็จะหลบกันอยู่ตรงนี้ โอ้ เป็นบรรทุกอีหยังมาเป็นตาหนักเนาะ เพิ่นแล่นช้าช้า อย่าไปใกล้นะลูกนะ รถไฟสามารถดูดเราได้นะ
ได้อย่าง
ป๊าด โคตรยาวเลยว่ะ เนี่ย นับแล้วเหรอ นับไปถึงนู่นเลยเหรอ ผู้บ่าว นี่แหละค่ะ
แม่เคยเห็นตู้นี้
หนึ่งตู้ สองตู้ หนึ่งตู้ สองตู้ สามตู้ สี่ตู้นะ ปกติจะมีแค่สี่ตู้นะ แต่ว่าช่วงปีใหม่เมื่อกี้อ่ะ เขาเพิ่มตู้เป็นหกตู้ เฮ้กาย เออ มีคนลงลงเยอะเหมือนกันเนาะ รถนครราชสีมาอุดรธานี แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าที่จะไปโคราชจะเป็นรถมาจากหนองคายนะคะ รถจอดแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น หนึ่งศูนย์สองศูนย์หวยออกไปแล้ว พอมาฮอดนี่ก็สิคนบ่ค่อยหลายจ้ะ ส่วนมากเพิ่นสิลงขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มากลับบ้านกัน